ครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับมีควาย แม่สาวน้อยนะครับเด้อเป็นลูกตัวใดก็ลูกเก้าเจริญบ่
ครับ
ลูกเก้าเจริญแต่บ่มีเอกสารครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ วัดเมื่อกี้นี่ได้100นะครับได้123ครับผมนะครับ ประกันต่ำๆที่120พอครับผมนะครับ เพราะว่าควายบ่นิ่งนะครับ วิทย์ภูเขียวกับวัดแล้วเมื่อกี้นี่ครับผมนะครับ ประกันที่120พอครับผมนะครับควายเนื้อหนังดีนะครับลำตัวดี นะครับ ผิวดีเกลี้ยงเนียนครับผมนะครับผู้ใดหาควายเกรดนี้ราคานี้นะครับ ราคาตามแสนนะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้เด้อครับเด้อนะครับ แข้งขาดีนะครับ เบื้องหน้าเขากันนะไอ้หมุนมาเบื้องหน้าเขากันนะครับ
ขอนั่งขอตาม
โอ้ครับผมนะครับ หน้าเขาดีนะครับ เปิดดีนะครับ หน้าเขาเปิดดี ครับผมนะครับ นี่เด้อครับผม กล้วยผิวดีนะครับ ผิวดีเลี้ยงหุ้ยๆครับผมนะครับ ผู้ใดหากล้วยเกรดนี่ราคานี้ก็สามารถทักมาได้ครับผมนะครับ เอาดึงไปพุ่น
มาพี่ไทยทั้งหลัง
ดึงไปพุ่น เบิ้งท้ายเบิ้งหางครับผมนะครับ หางกับบ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่มีครับบ่มี
บ่มีตำหนิหยังครับผมนะครับบ่มีตำหนิหยัง กล้วยเฮานี่อายุประมาณปีบ่คือจังได
ปีกว่าๆครับ
11 เดือนกว่าเอามาถึง12ดอกจ้ะ
ปีหน่อยๆนี่เนาะ
จ้ะ
ครับ
ปีหน่อยๆสิประมาณนี้แหละครับผมนะครับ ความสูงอยู่ที่100นะครับ123แต่ประกันที่120พอครับผมนะครับ เพื่อบ่มีปัญหากันครับผมนะครับ กล้วยแข้งขาดีนะครับบ่มีตำหนิได้เนาะ
บ่มีครับบ่มี
ตำหนิบ่มีนะครับโอ้หน้าเขาดีครับผมนะครับ
อ้อมกับผู้โบยแล้วก็เอาขา
ขอจำดี เล่นดี
อุดมทัศนีก็ใช้เฮามาเต็มเบิดทุกอย่างแหละครับผมนะครับบ่ว่าสิเป็นตาแต้มแจ่มจ้ำนะครับ ข้อ2เซนนะครับเออเป้าใหญ่ขาตะเกียบดีนะครับ เรียบสวย นะครับ เอานะครับเอาจูงมาทางนี้ก็ได้ ขวางขวางไล่นี่ครับผมนะครับ
ไปจังไรเจ้า
จับเจอขึ้นเลยแบบนี้นะครับ อ่ะนะครับถ้าผู้ใดสนใจในสินค้าเฮาแล้วนะครับเดี๋ยววิทย์ภูเขียวก็สิเฉลยราคานะครับให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณานำกันครับผมนะครับ สำหรับแม่สาวน้อยตัวนี้ลูกสาวเก่าเจริญนะครับบ่มีใบบ่มีเอกสารครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิเปิดไปตามบ่มีเอกสารครับผมนะครับถ้ากล้วยตัวนี้มีเอกสาร ก็สิบ่แม่นราคานี้ครับผมนะครับ สำหรับแม่สาวน้อยตัวนี้นะครับวิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา 75,000 บาทครับผมนะครับ 75,000 บาท ราคาที่เปิดนี่ก็สามารถต่อรองได้คือเก่าครับผมนะครับ สามารถต่อรองได้คือเก่านะครับสำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวก็0956491180ครับผมนะครับ 0956491180นะครับ ถ้าผู้ใดเห็นสินค้าเฮาแล้วนะครับ ก็สามารถทักมาวิทย์ภูเขียวได้เด้อครับเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็มีอย่างไรฝากเพียงเท่านี้สวัสดีครับ อ่ะจูงหมุนจักบาทก็ได้
ดูหมุนแล้ว
รอบๆจักบาทเบิ่งกันนะ
เจ้าแบบ พี่มันหมุนไปหาเรา
เออ วิทย์ภูเขียวถ่ายอยู่ในคอกนี่บ่แม่นแนวดอกครับผมเอาออกคอกนี่เขาห่าวนะครับถ่ายบ่ได้นะครับ ก็อยากแจ้งพี่น้องบ้านเฮานะครับ เป็นหยังคือบ่เอาออกมาถ่ายให้เบิ่งดีๆแหน่ผู้ลางคนเพิ่นสิว่าครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวอยากแจ้งให้รู้จักนำกันครับผมนะครับ
ออกแล้วมันโดน
โอเคครับผม